เวลาที่เราเนี่ย พิจารณาจน จิตเนี่ยเห็นจิตได้ ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็จะมี ความเข้าใจว่าการเกิดการตายของเราเนี่ย ทำไมเราถึงมาเกิดเป็น สัตว์เป็นเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหมเป็น ภพภูมิใดๆก็แล้วแต่ ความเข้าใจเนี่ยมันจะเกิดจากการที่เราเนี่ยไปเห็นจริงในสิ่งเหล่านี้ เพราะความเป็นจริงแล้วก็คือเวลาที่ จิตเข้าไปรับรู้เนี่ย เมื่อมันรับรู้สิ่งที่อยู่ภายในตัวของมันเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลแล้วเวลาที่มันจับอยู่เนี่ย จิตมันจะรู้ในสิ่งที่มันกำลังจับต้องอยู่รู้ในสิ่งนั้น โดยที่มันไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกนั้นมันเป็นอย่างไร ถ้ามันเป็นสัตว์สิ่งที่มันเข้าใจเนี่ย เมื่อมันรับรู้สิ่งนี้แล้วเนี่ย เวลาที่จิตมันถอยออกมาเนี่ยมันก็จะรู้ตัวว่ามันเป็นสัตว์ประเภทใด เป็นภพภูมิอยู่ชั้นไหน ลักษณะการทำงานของมันก็คือ เมื่อจิตเนี่ยจับอยู่กับสิ่งใดมันก็จะอยู่กับสิ่งนั้น ดังนั้นเวลาที่เราเนี่ยตายเนี่ย ถ้าจิตของเราเนี่ยไปอยู่กับสิ่งที่เป็นอกุศลหรือความชั่ว สิ่งที่เป็นกิเลส ความโลภความโกรธความหลงแล้วเนี่ยพอเราลืมตาขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ย ภพภูมิที่เราอยู่เนี่ย มันก็จะอยู่ในจิตสุดท้ายที่ ตัวจิตเดิมแท้เนี่ยมันเข้าไปรับรู้ แล้วตรงกันข้ามถ้าเราเนี่ยจิตของเราเนี่ยไปจับอยู่ในตัวกุศลซึ่งเป็น จิตสุดท้ายของภพชาตินี้พอเราลืมตาขึ้นมาเนี่ย ตัวกุศลเนี่ย มันจะส่งผลให้เราไปเกิดในภพภูมิที่มันเป็น กุศล เพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าหรือพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยท่านจึงส่งสั่งสอนให้เราเนี่ยหมั่นสร้าง คุณงามความดี สร้างกุศล เพราะเมื่อ เราทำซ้ำๆบ่อยๆแล้วทำจนเป็นความเคยชินเคยตัวแล้วเนี่ย จิตของเราเนี่ยก็จะจับสิ่งเหล่านี้เป็นประจำเมื่อเราตายลงเนี่ย ด้วยความที่จิตเนี่ยเข้าไปอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศลและพอไปเกิดชาติปุ๊บ เราก็จะเกิดในภพภูมิที่มันเป็น กุศลเป็นภพภูมิที่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว นักภาวนาอย่างเรา ก็ มันขยันหมั่นเพียร พิจารณาให้ถึง ท้ายที่สุดเพื่อการพ้นไปแห่งกองทุกข์นี้ ครับผม